มาละไอ้รามมาละไอ้รามกลับมาละตำนาน Azar รันวงการว่ะ เอาว่าไอ้รามเอาว่าเอาว่าเอาว่าเดี๋ยวขอปิดในนี้ก่อนนะครับน้อง มา กูโผล่ยัง ไอ้เหี้ยหล่อเกิน มึงว่าถ้าสาวๆเขาเห็นกูเขาจะหลงรักกูไหมวะ ใส่แว่นด้วยดีกว่าว่ะ เพื่อความหล่อเท่ ถ้าเขาเจอแบบอันดับหนึ่งของวงการเขาจะเป็นยังไงวะ แบบหน้าตากูมันก็ดีด้วยไงดูดิ หน้าตามันแบบมันดีอ่ะโอเคครับ กูอยากเจอสาวๆว่ะวันเนี้ยขอแบบตึงๆขอนมบึ้มๆอ่ะเฮ้ยทัดที ก่อนเลย สวัสดีครับน้อง
สวัสดีครับน้อง
อะไรนะ
สวัสดีครับน้อง
น้องพ่อมึงไงใครน้องมึง
อ่ะแล้วใครเป็นน้องมึงอ่ะ
มึงจะเอากูด้วยคนไม่ไรสัตว์
มาดิ
กูถามมึงที่บ้านมึงอยู่ไหนวะ
บ้านอยู่ประโคนชัยอ่ะไปดิ
อะไรนะ
ประโคนชัยรู้จักไหม
ใกล้ๆกูเลยเฮีย
มึงอยู่ไหนอ่ะ
เพชรเด็กเพชรอะรู้จักหรือเปล่า
โอ้ยเด็กเพชรด้วย
เพชรฆาต
เออเพชรฆาตอันนี้เป็นไอ stream อะไรหรือเปล่าเนี่ย
อ๋อ ไม่ใช่ครับเป็นดาราเกาหลีร้องเพลงครับ
โอ้ย ไอเราขอสักเพลงได้ไหม
อะไรนะ
ขอสักเพลงได้ไหม
ได้ครับแต่ว่าร้องเพลงไทยไม่เป็นร้องแต่เป็นเพลงแต่เพลงเกาหลีนะครับหน้ามันให้ไง
อ๋อล่ะจัดมาสัก บท
ได้ครับเดี๋ยวจัดให้สักหนึ่งซิงเกิล
อ๋อครับผม
มีเพลงที่อยากได้ไหมครับเพลงเกาหลีอะไรเงี้ย
อะไรก็ได้ครับขอให้คุณร้องเป็นนะครับ
ไอเช่นนี้ดูถูกกูได้ได้ครับได้ไม่เป็นไรครับ ผมยอมอยู่แล้วไง แต่มันจะได้รู้ ถ้ากูร้องเพลงเกาหลีเอาเพลงไหนดีวะคนดูไอ้สัตว์ เพลง อะไรอ่ะ มา one two three four เช็คกับไมโครโฟนมา Oh every time I see you แค่นั้นนู่นในหมดแต่ยอนแค่สุการนึกกินโอซอนในโอราเนี่ย เฮีย ปัดเพราะหลงเสียงกูนั่นน่ะเดือกทรงอ่ะเฮ้ยไม่น่าร้องเพลงเลยว่ะเด็กๆเขาจะเขินเสียงกูแบบนี้แหละ ใช่ครับ
โอ้โห เดี๋ยวนะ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 
มึงคิดว่ามึงหล่อมากไหมวะ
แล้วมึงหล่อมากเหรอวะ
ไม่หล่อหรอกครับสาวๆกรี๊ด
ว้า
มึงสนใจแบบมัดมือเดี่ยวกับกูไหมวะ
ว้าว
กูถามว่ามึงกล้ามีกับกูไหมนอกจออ่ะ
อ้าว
ไอ้สัตว์กูถาม
โอ้โห
หูพ่อมึงอ่ะ
แม่มึงอะไรสัส
แม่มึงไอ้สัตว์
แม่มึงควาย
อย่าห้าวกู
อ้าวเอาใจ
นักมวยรุ่นใหญ่เขายังไม่กล้ามีกับกูเลยไอ้สัตว์
ว้าวโอ้โหเท่ว่ะ
กูถามคำเดียวมึงว่ากูหล่อไหมวะ
เอ้ยพวกมึงมาดูดิไอ้เหี้ยมันเทพจริงๆว่ะ ไอ้เหี้ยโอ้โหแม่งโอ้โหดูกล้ามันดิแม่งโอ้โหเป็นมัดๆเลยไอ้สัส
กูถามคำเดียวกูหล่อไหมหน้าตาแบบกูเนี่ย
มึงหล่ออยู่แต่ว่ามึงกวนตีน
กวนตีนพ่อมึงไอ้สัตว์กูว่าตีนให้มึงกินหรอกตายซะไอ้เหี้ย หล่ออยู่แต่กวนตีน
เรามีคะน้านะ
ขอเลือกคะน้าหน่อย
เรามีผักกาดนะ
ขอเลือกปลากันหน่อย
เรามีมะระนะ
ขอเลือกมาละ
เลือกแล้วอยู่ว่างมะระที่เดิมได้ไหม
ได้ครับ
เลือกแล้วช่วย มะระให้หน่อย
ได้ครับ
เพราะอยากให้ฉัน
มีบาซูก้านะครับลองสักทีหนึ่งไหมโอ้ย
เล่นเล่นก่อนเล่นเล่นก่อน
เลื่อนพ่อมึงอะตายซะไอ้เหี้ย เหมือนหล่อ สวัสดีครับน้อง
สวัสดีครับ เฮ้ยพี่สีราม
ฮะ
สีรามใคร
สี่ไม่ใช่สี่รามครับศรรามครับ
สอนราม
โอ้โหสี่รามเนี่ยซะเสียเลย
เขาเป็นนักแคสเกม
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับน่ารักก็ให้อภัย
ขอโทษค่ะเรียกผิด พี่เอาไปลงปะเนี่ย
อะไรนะครับ
เอาไปลงปะเนี่ย
เอาลงอะไรลงในใจได้หรือเปล่าครับอุ้ย
โอ้โห ไม่ได้ดู stream เลยอะ
ไม่เป็นไรครับ แล้วผมขอถามนิดนึงได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
แบบหน้าตาแบบอย่างเงี้ยพอแบบหล่อไหมครับ
อ๋อก็รออยู่นะ
ธรรมดาครับ เนี่ยเห็นไหมสาวๆเขายังบอกกูหล่อพวกมึงบอกกูไม่หล่อคืออะไรครับคนดูกูงง กูหล่อขนาดนี้นะ ดูดิ หน้าตาเหมือนคนแบบคนเกาหลีไหมครับออกไหมโอป้าโอป้าหน่อยอะ ได้อยู่นะ
กงยูเหรอกงยู
ตรงยูอะไรครับไม่ใช่ครับตรงเหมือนแบมแบมอ่ะหน้าตามันหล่อเหมือนแบมแบมอ่ะ โอเคครับ thank you and you love you too much เจอใกล้กูเซิงแม่งทีนึงไอ้สัส มึงจ่อหูคิดว่าตัวมึงหล่อเท่มากมั้งน่ะฮะ
อะไรของมึงเนี่ย
มึงจะเอากูด้วยคนไหมล่ะ
มึงก็มาสินะ
มึงสบตากู มึงสบตากู
ไอ้สัตว์
สัตว์แม่มึงอะ
แม่มึงนี่
แม่มึงอะ เฮียแค่สบตายังไม่กล้า มึงมองไปทางไหน เฮ้ย
มัน เออตาย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อะไร สวัสดีค่ะ
น่ารักจังเลยอะครับ
มึงอยู่ใกล้กูแล้วมึงจะคอมเมนต์ อะไรนะคะ
อ๋อบอกทำอะไรอยู่ครับ
อ๋อคุยกับน้องค่ะ
โอ้โห แล้วนี่ไม่คุยกับ แบบไม่คุยกับแฟนเหรอครับ
อ๋อหาให้ได้ก่อนค่ะ
โอเคครับหายได้นะครับอิดแก่อุ๊ย ไอ้ลามึงก็พูดความจริงเกิน อุ๊ย สวัสดีครับ ไม่เป็นไรครับไม่ต้องยกมือไหว้ครับไหว้พระเถอะลูก เฮ้ย สงสัยอยากโดนปืนยิง มันนี่อยากยิงคนว่ะเอาสักเม็ดไหมครับ อุ้ย ของผมยาวนะครับตัดได้ด้วยหรออุ้ยไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับไอเราไม่ได้ทำอะไรผิดนะ
เสริมหน้า โอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แกขาพ่อของร้อย
พ่อมึงไอ้สั้น ใครด่ากู
แก ขาพ่อของร้อย
พ่อมึงอ่ะ
เจอเลย มึงมาดิ มาดิ มึงไหนมึงไหนควายมึงมาดิ
อะไรนะ อะไรนะ
มาดิ
อะไรนะ
มาดิไอ้สัส
อะไรนะ
อะไรแม่
แม่มึงไงสัตว์
อะไรแม่นี่
แม่มึงอ่ะไอ้เหี้ยนี่
ไอ้ควายกูต่อย เหยียบหน้าแม่ง แล้วกูเสริมหน้าแม่งเลยไอ้เหี้ยไอ้ศรรามไอ้ควาย
มึงตอบกูดิใครคืออันดับหนึ่งของวงการ
แหกหน้ามึงนะ เฮ้ยมึงไงเพื่อนมึงไงมึงไง
มันแน่นอนอยู่แล้ว
เอ้ยหล่ออู้โคตรหล่อ หล่อเท่ หล่อเท่เลย อะไรแม่งนี่ เออโคตรเท่เลยโคตรเท่แล้วเท่แล้วไอ้สัตว์ โอ้ยมึงแยกให้มากับควายเอ้ยไม่ได้หล่อเลย
เดี๋ยว อะไอสัตว์แล้วมึงหล่อตายนะไหนมาขอดูหน้าเบ้าหน้ามึงนี่นะฮะ ฮะ โอ้โห ไอ้เหี้ยคนหรือลูกชิ้น
หน้ากูเท่
มึงลูกชิ้นนะเปล่าวะ ตายซะไอ้เหี้ยห้าพ่อมึง
อยู่ไหนอยู่ไหน
อะไรนะ
อยู่ไหน
อยู่เรือนจำใหญ่ครับ
มันว่างอ่ะ
อะไรนะ
หูมึงหนวกเหรอวะ
กูถามว่ามึงกล้ามีกับกูไหม
อะไรนะ
กูอยากมีกับมึงอะ
มีอะไรอ่ะ
อยากแลกหมัดแลกปืนแลกมีดขอ มีดกับมึงสักฝุ่นได้ไหมวะ
เก็บฟันไว้เคี้ยวข้าวเถอะ
กูจะเอาฟันไว้เฉาะพ่อมึงไอ้สัตว์หน้ากลัวกูอุ้ย อันยองอาเซโย อาริกาโตโกเซมา มันสวยนี่สัตว์ มันคิดว่าตัวมันหล่อเท่มั้งนี่ฮะ มันคิดว่าตัวมึงหล่อเท่มั้งเนาะฮะ
เท่กับมึงอ่ะ
เท่ของมึงพ่อมึงครับเอากูไหมล่ะมึงอะ
ชอบ
เอากูไหมล่ะ
มาดิ มาดิครับ
มึงเดินได้ตรงก่อนดิอ้วน
มึงนั่นแหละเดินตรงก่อนไอ้สัส
กูเดินตรงอยู่แล้วครับมึงจะแลกมีดกับกูไหมล่ะ
กูไม่มีมีดกูไม่จะปืน
อ๋อมึงก็มาเถอะครับ ไม่มีใครกล้ามีกับกูสักตัวฮัลโหลบาร์บียองกุ๊กกุ๊ก
Allez, coucou.
Yeah กุ๊กกุ๊ก yeah
Coucou, ça va?
เหมือนเลย yeah very good very good yeah I love you I love you เฮ้ย smoke weed เอ้าไอ้เหี้ยปัญหาแม่มึงเหรอ
สุดท้ายกลับมาดูแลเจ้าของที่มันเดียวคือเก่าบ่ตายง่ายดอกนา อาจสิเมื่อยสิลาเสียอยู่ดอกน้ำตาแต่ก็พอสิคู่อยู่ว่า
น้ำตากูไหลเลยไอ้เหี้ยมันจะมองหาแม่มึงเหรอมึงแอบกระพริบตาไอ้ตากูรู้มึงแอบกระพริบตามาทำเป็นเก๊กไอ้เหี้ยมันนูดมาเปล่าไอ้ขี้เก๊ก น้ำตากูไหล นุ่นตากูน้ำตากูมานับใหม่เรามาแข่งกันใหม่นะ มาแข่งกับกูใหม่มึงมา
อะไร
มึงมาแข่งกับกูใหม่ มา3 2 1เริ่ม
เว้ย
ไว้แม่ โอ้ ตาจะพัง ตากูจะพัง ตากูจะพัง โอ้โห มาเป็นบ้อง เชี่ย เจอแต่เด็กน้อยไว้เฮียเจอแต่เด็กเฮีย
เรายอมอยู่แล้ววิ
อุ้ย
วิเหมือน cast เกมเลย แอะ cast เกมอยู่เปล่า โอ้โหหล่อเท่สุดๆจ้าบสุดๆเลยค่ะพี่
จ้าไปละ
คนมองกันเต็ม
ธรรมดาครับ แบบขอเหมาหมดนี่เลยได้ไหมครับ
จัดไปเลยพี่
อุ้ยโอ้โหจัดไปเลยพี่ได้เลยครับพอดีแบบ ช่วงนี้แบบตังค์ใช้ไม่หมดด้วยครับหาคนมาช่วยใช้อยู่อ่ะ
พอดีเลยช่วงนี้ค่าเทอมไม่ได้จ่ายเลย
อุ้ยค่าเทอมได้ครับค่าเทอมได้เลย ขอแลกแบบกับทำไม่ดีไม่ไล่สักอย่างสองอย่างได้ไหมครับอุ้ย ราชาโป สาวจะขอเซิร์งกูนะน่ะแต่กูบอกไม่เอาครับไม่เป็นไรอุ้ย
คนนั้นนะมันชอบ นี่ ใช่
กูรู้ครับ เอาอะไรมาให้กูดูก็ไม่รู้ผมส้นตีนอะไรนะ
ผมไม่ส้นตีนนะ
เฮ้ย yo what's up ไม่ปัดสักทีน้อยสัตว์
เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่หน้าของกูนะ
คุณแม่มึงอะ
เฮ้ย
เอาข่วยเลยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยนี่นี่หว่า
มึงทำไมมึงมันนักเลงจังวะมึงไง
เฮ้ยมันไอ้นี่มันไอ้นี่มันไอ้นี่ มันไอ้ เดี๋ยวก่อนนะไอ้เชี่ยอะไรวะที่มันเล่นเกม
ใช่เหรอ
Free Fire เออใช่จริงๆเออใช่เลย โหเชี่ยเหมือนหล่อไอ้เชี่ยแม่ง
ไม่หล่อหรอกครับสาวคิด
เฮ้ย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 ติดตามอยู่ติดตามอยู่
มึงเหยียบขี้หรือเปล่าสาวกรีดอ่ะ
ไอ้เชี่ยเนี่ยไอ้เชี่ย
เหยียบขี้พ่อมึงได้เหยียบปากมึงไอ้สัตว์
อะไรนะ
เฮ้ยมึงเจอโหดร้ายดิแมว
ไอ้เชี่ยเดี๋ยวก่อนนะ
กูให้มึงมีกันกี่คนกูถามแค่นี้แหละมึงมีกันกี่คน
เฮ้ยไอ้เชี่ยไอ้กูไอ้เชี่ยไม่กูไม่เฮ้ยไอ้เชี่ยมันอันนี้จริงนะเนี่ยไอ้เชี่ยมันอะไรนะราชาโปเชี่ยอะไรนะจำไม่ได้
โอ้
ใช่ไหมโอ้ยเชี่ยยืดอย่างยืดเลยเอ้ยจริง
ไม่ได้โป๊ จริงนะโป๊อะเหรอ
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะไอ้เชี่ยนี่แม่ง เอ้ยอันนี้อยู่ดูแม่งอยู่
ใช่ไหมพี่ใช่ไหม
เออใช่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 
ใครวะพี่ผมไม่เห็นรู้จักเลย
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ไปดูมัน รู้จักอันนี้รู้จัก กวนตีนจัดเลย
เย้แม่งเบื่อว่ะ แบบอยากจะมีเรื่องอยากจะมีอะไรอะใครแต่คนเขารู้จักกันไปหมดเลย อยากแบบอยากแลกเลือดแลกหนองอะ
เซ็ง เฮ้ย
กับกูนี่มากับกูนี่ข้างๆนี่
เดี๋ยวก่อน มึ งไลฟ์สดปะเนี่ย
อะไรนะ
ไลฟ์สดปะ
ตอนนี้ไลฟ์สดอยู่เกาหลีครับ
โอ้โหเอาเรื่อง
เขาเรียกพี่ไปร้องไงรู้จักมาว่าแบมแบมอ่ะเด็กๆเขาอาจจะไม่รู้จักไงตอนนี้มึงแบบกำลังหาชื่อพี่อยู่อ่ะ
เอเค เอ้ย หน้ามึงแม่ง
เฮ้ย
สงขลา
มันลง
สงขลาพ่อมึงไอ้สักเขาบอกกูสงขลา
มึงอะไรวะกูมาดิ
ไอ้ของกูเอง
กูขอมีไก่นั่นน่ะไอ้เสื้อฟ้านั่นไอ้เฮียนั่นน่ะกูขอมีกับมันน่ะกูขอมีไก่เฮียนี่แหละมาดิมึงมากับกู
กูเป็นมวยด้วยเว้ย
มึงกำหมัดให้ตรงก่อนเถอะมึงกำหมัดให้แน่นก่อนนะบอกเป็นมวยน่ะ ตายใส่เด็กเขียอุ๊ย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอเซิงทีนึงครับ
ปัดเจอกูเหี้ย
กูถามคำเดียวนี่มึงหล่อมากมั้งเนี่ย กูเจอแต่อะไรเนี่ยนักเลงไม่มีนักเลงเลย Hello
Hello.
Yeah where you come something อะไรกัน
You.
now yeah
Like, like, like.
Okay back back you back you นะ back me เอ็นก็ลักลัก back พีนเอ็นเซเซละอะ queen มินอาส่งก็มาเว อาจจะกูละ
Like, like, like.
มัน อะไรนะ Take my whole to the no town low I'm gonna
Like, like.
round ไรพ่อมึงครับกูไม่ไรครับไอ้ควาย
Yeah.
Hello
Hello.
Yeah everybody one guy
How are you, man?
How are you today
Today, Lahad.
I'm fine thank you and you sit down come thank you teacher
<laughs> Friday. But don't speak, man. Speak me English.
Oh okay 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 speak English okay thank you and you
Yeah. Yeah. <laughs>
Yeah thank you and you
Yeah, man.
You need my sister
What you from?
From America Italy America
Italy, America?
yeah
<laughs> Yeah.
yeah
Yeah, man.
yeah America
Yeah.
yeah
Yeah. My from is Lebanon.
Oh okay Lebanon
Lebanon.
Oh yeah Sinon in the Kong Leng
I love you, Lebanon. Yeah.
yeah
Yeah.
yeah
Yeah.
yeah
Good man, good.
Good, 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 good. Thank you and you, thank you and you.
Welcome, welcome.
Okay.